สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับว่าผมนั่งคุยกันต่อกับคุณอรรถวิชช์ สุพรรณภักดีนะครับอดีตสสประชาธิปัตย์สวัสดีครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์นะครับนักวิชาการอิสระสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเมื่อวานนี้ที่คุยค้างกันอยู่ความจริงไม่ค้างแล้วล่ะต่างฝ่ายต่างว่ากันไปเนี่ยนะฮะแต่เรามองไปข้างหน้าต่อ เลือกตั้งจะสะท้อนหรือไม่สะท้อนแล้วแต่ไม่ใช่ทางออกอ่ะทั้งคู่เห็นตรงกันทางออกบอกว่าคุณสุเทพต้องเจรจาทางนี้บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสุเทพแล้วแต่ถึงกระนั้นเลือกตั้งจากที่เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้น จะมันจะยังไงต่ออ่ะโมฆะไหมอ่ะ
บางบางท่านในพรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมถึงตัวคุณสุเทพด้วยก็มีการออกมาส่งสัญญาณว่าจะต้องมีการนำคดีไปสู่ศาลและทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะ
อืม อืม
ยังไงการเลือกตั้งวันที่สองที่ผ่านมาไร้ค่าไร้ความหมายเพราะมันจะเป็นโมฆะในที่สุด
อ่า
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยผมต้องย้ำประเด็นกฎหมายก่อนครับคุณสรยุทธ์ครับ
อ่า
รัฐธรรมนูญเนี่ยของของประเทศบ้านเราเนี่ยนะครับมาตรา
อืม
เก้าสิบสาม ก็พูดไว้ชัดเจนครับว่าในกรณีที่การเลือกตั้งเกิดปัญหา
อืม
เขาไม่ได้บอกว่ามีปัญหาปุ๊บแล้วต้องพังไปทันทีเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาก็แก้ไขไปทีละจุดเช่นสมมติว่าภาคเหนือภาคอีสานหลายส่วนในภาคกลางรวมทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่คุณสุริยะก็พูดเองเนี่ย
อ่า
ผ่านไปได้แล้วเราจะไปล้มของคนที่เขาทำไปแล้วก็ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมาแก้ไขปัญหาซึ่งนี่คือจุดยืนที่กกต.วันนี้ถืออยู่นะครับก็คือกกต.บอกว่าเราจะเดินหน้ากำหนดให้มีการลงคะแนนใหม่ในเขตที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นผมสนับสนุนแนวทางนี้ของกกต.แต่ผมมีข้อสังเกตนิดนึงว่าอย่าพยายามนำเรื่องนี้ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญเลยครับหรือศาลอื่นก็ตาม
อืม ครับ
อย่างแรกเลยก็คือถ้าเราไปพลิกตัวบทรัฐธรรมนูญไม่มีมาตราไหนเลยนะครับที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้มาวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ไม่มีครับนี่คือการสร้างนวนิยายทางกฎหมายขึ้นมาอีกแล้ว
อ่า อืม อืม
สร้างสิ่งที่จำลองขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ผมกำลังจะบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาคือต้องแก้รายเขตรายหน่วยเช่นสมมุติว่าเขตจตุจักรมีปัญหาคุณก็ไปจัดการที่เขตนั้นสมมติคุณอรรถวิชช์แข่งกับผู้สมัครอีกพรรคหนึ่งและผู้สมัครอีกพรรคหนึ่งโกงคุณอรรถวิชช์เป็นคนดีอีกคนหนึ่งโกงคุณก็ไปจัดการคนโกงสิครับแล้วก็ทำให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ไม่ใช่บอกว่ามีปัญหาตรงนู้นมีปัญหาตรงนี้แล้วต้องล้มไปทั้งประเทศมิเช่นนั้นจะเกิดปัญหาในทางการเมืองตามมาครับก็คือเสียงของคนยี่สิบกว่าล้านเสียงจะถูกโยนทิ้งถังขยะไปและต้องมาทำประหนึ่งว่าเราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนี้ประเทศชาติบ้านเรามีเลือกตั้งครั้งไหนขนม็อบออกมาเลยครับครั้งหน้าเสื้อแดงก็เอาบ้างสิครับพรรคประชาธิปัตย์เกือบจะชนะเสื้อแดงออกมาบ้างก็ต้องมาล้มเลือกตั้งกันใหม่กันนั้นหรือ
อ่า อ่า อืม อืม อ่า อืม อืม อ่า อ่ะอาจารย์คุณอรรถวิชช์
เราคุยกันด้วยข้อมูลครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่รู้มาตราไหนก็จะบอกอาจารย์ว่ามาตรา
อ่า
หกสิบแปด ครับ
อืม
คือเป็นการได้มาซึ่งอำนาจทางการปกครองที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ก็
เลือกตั้งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยที่บอกว่ามันผิดปกติคุณสรยุทธ์ลองฟังดูว่าผิดปกติไหมนะครับเมื่อวานเป็นการเลือกตั้งวันที่สอง
อืม อ่า อืม
เปิดหีบนับคะแนนกันไปเรียบร้อยคุณสรยุทธ์ก็มีคะแนนกันอยู่ในมือเรียบร้อย
ครับ อืม ฮะ
คำถามคือว่าบุคคลที่เขายังไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้า
อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกสองล้านคน
ครับกกต.ก็ให้มาเลือกตั้งเป็นวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
อืม เลือกตั้งภายหลัง
แทนที่จะกลายเป็นเลือกตั้งล่วงหน้ากลับกลายเป็นเลือกตั้งภายหลังนะครับซึ่งตามบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามาตราหนึ่งร้อยแปดเนี่ยระบุว่าจะต้องมีการเลือกตั้งครั้งเดียวทั่วกันทั้งประเทศไทยนะครับคิดเอาอย่างนี้แล้วกันว่าคะแนนเปิดหีบไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วถ้าคุณสรยุทธ์เป็นคนหนึ่งที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้จะต้องมาเลือกตั้งภายหลัง
อืม อืม
เลือกยังไงอะครับคะแนนมันเปิดแล้ว
อืมคะแนนยังไม่บอกว่าใครชนะนะฮะ
รู้หมดแล้วครับ
อืม
ก็หน้าหน่วยเขานับกันหมดแล้วนี่ครับ
แต่ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
ไม่เป็นทางการแต่หน้าหน่วยรู้หมดแล้วนี่ครับ
อ่า
บวกกันตอนนี้ก็รู้แล้วคุณเฉลิมเองยังออกมาบอกว่าเพื่อไทยได้เท่าไหร่แล้วเลย
อ่า
นะครับมันรู้ไปแล้ว
อ่า
แล้วคนที่มาเลือกตั้งทีหลังเนี่ย
อืม
จะไปเลือกยังไงล่ะก็เขาเลือกคะแนนกันหมดแล้ว
อ่า
รวมไปถึง
อันนี้เลือกตั้งล่วงหน้าก่อน
เลือกตั้งล่วงหน้ากรณีหนึ่ง
ซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์
ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์อยู่แล้วครับ
อ่าคือให้มาเลือกทีหลังซึ่งรู้ผลแล้ว
รู้ผลแล้ว
อ่ะข้อต่อมา
ก็เขาเปิดหีบนับกันหมด
ที่คุณอรรถวิชช์บอกโมฆะแน่
สอง สองครับสสบัญชีรายชื่อ
อืม
มีหลายเขตที่ยังไม่ได้มีการเลือกตั้ง
ใช่
เช่นในภาคใต้เป็นต้น
อ่า
ก็หวยมันออกหมดแล้วเนี่ยว่าใครได้เท่าไหร่
อืม
ก็ประกาศกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอก็ไม่ได้ประกาศทางการนะแต่รู้หมดเรียบร้อยแล้วเพราะเขาประกาศหน้าหน่วย
อืม อืม
และคนที่เขายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะทำยังไงกับชีวิตเขาล่ะเขาต้องมาเลือกทั้งที่เขารู้อยู่แล้วผลคืออะไร
อืม อืม อืม
หวยมันออกแล้วมานั่งแทงกันทีหลัง
อ่า
มันผิดปกติธรรมชาติไหม
อันนี้กลุ่มที่สองคล้าย
อ่ะผมผมถามพี่ยุทธผิดปกติธรรมชาติไหม
คล้ายคล้ายกับกลุ่มแรกที่บอกว่า
อืม
มันมันรู้ผลแล้วแล้วไปลงคะแนน
ใช่ครับใช่ครับนี่นี่คือสาเหตุว่าทำไมรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาถึงบอกว่าให้เป็นการเลือกตั้งครั้งเดียวเลือกตั้งทั่วไปนะครับเท่ากันหมดทั้งประเทศไทยเพราะมันมีผลสำคัญว่าเวลาที่เลือกกันหมดเรียบร้อยจะต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรี
อ่ะมีข้อต่อมาไหม เออ อืม เออ อืมอืม
มันไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อม
อืม
ที่รู้อยู่แล้วว่านายกมีใครอะไรบ้างมันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นมันถึงต้องเป็นการเลือกครั้งเดียว
เออ อ่า อ่า
ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกกตเองเนี่ยก็ได้เตือนรัฐบาลแล้ว
อืม
ที่จริงคุณสมชัยนั้นพูดโอ้โหเป็นวาง scenario หรือวางสูตรว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบที่มันจะมีอะไร
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเรียนรัฐบาลไปแล้วรัฐบาลนี่ลำวงมาตั้งแต่ตอนแรกบอกไม่สามารถจะเลื่อนวันเลือกตั้งได้
อ่า
จนสุดท้ายพอศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเลื่อนได้นะแต่กกตรัฐบาลต้องไปตกลงกัน
อืม อืม
ก็รัฐบาลเดินหน้าเองสู่การเดดล็อก
อืม
เดินหน้าเองสู่ทางตันแล้วนักวิชาการหลายคนรวมถึงอาจารย์ด้วยก็บอกว่า จะต้องเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ก็ผมบอกแล้วว่ามันเข้าสู่ทางตัน
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้มองเรื่องเจตนารมณ์เลย
แน่นอนครับ
ว่าเขียนเอาไว้เพื่ออะไรยังไง
ถูกต้อง
แต่อาจารย์วีรพัฒน์เมื่อสักครู่บอกแล้วยี่สิบล้านคนคุณทิ้งเขาเหรอทำไมส่วนที่ไม่มีปัญหาอ่ะคุณอรรถวิชช์
ก็ไม่ได้ทิ้งครับก็ยี่สิบล้านคนเขาก็แสดงเจตนารมณ์ของเขาไว้
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว
อ่า
แต่คำถามเนี่ยถามว่าถ้าจะเดินต่อไป
อืม
มันเดินต่อได้ไหม
อืม
ผลเลือกตั้งออกแล้ว
อ่า
ในขณะที่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาลงทะเบียนไว้เป็นล้านเนี่ย
อืม
ที่ต้องเลือกตั้งทีหลัง
อ่าอ่าอาจารย์วีรพัฒน์
ก็ท่านผู้ชมต้องสะดุ้งเหมือนผมแน่นอนครับ เมื่อวานเราคุยกันคุณอรรถวิชช์บอกเสีย ยี่สิบ ล้านวัดอะไรไม่ได้มาวันนี้คุณอรรถวิชช์อ้างมาตรา หกสิบแปด บอกว่าการไปเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีจุดยืนว่าการเลือกตั้งเป็นการล้มล้างการปกครองผมจะสะดุ้งจนนอนไม่หลับนะครับผมอยากจะกลับมาตอบว่าวันนี้ในกกตประกาศชัดเจนว่ายังไม่มีการประกาศผลการเลือกตั้ง
อืม
อาจจะมีการรู้อย่างไม่เป็นทางการเฉพาะเขตนั้นเขตนี้
อืม
และคุณ เฉลิมอยู่บำรุงไม่ใช่เป็นกกตครับเพราะฉะนั้นโปรดอย่านำคำพูดของคุณเฉลิมเนี่ยมาอ้างเป็นสรณะกกตเขายังไม่ประกาศการเลือกตั้งเราไม่รู้แล้วผมถามคุณสรยุทธ์นะครับถามคุณอรรถวิชช์ด้วยว่าถามว่าจังหวัดภาคใต้ที่เขาเลือกไม่ได้เนี่ยเรารู้หรือยังว่าใครจะเป็นสสภาคใต้
อืม อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
รู้หรือยังครับไปรู้แทนประชาชนเขาได้อย่างไรเนี่ยคือพรรคประชาธิปัตย์บางทีผมว่าไปคิดแทนประชาชนก็เกินไป
ไม่ใช่อาจารย์ยังไม่เข้าใจประเด็น
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปเลือกแล้วเขาได้สสพรรคนั้นพรรคนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะไปเลือกแต่อย่ามาบอกว่าประชาชนวันนี้รู้หมดแล้วว่าพรรคนั้นพรรคนี้ชนะพูดแบบนี้ก็เหมือนดูถูกพี่น้องประชาชนว่าภาคใต้เขาไม่มีสิทธิ์เลือกประชาธิปัตย์เหรอไม่มีสิทธิ์เลือกพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหรือ
อาจารย์อาจารย์ยังไม่ อ่า ยังอาจารย์ยังไม่ได้เข้าใจประเด็นครับ
อ่าเอาประเด็นคืออ่ะ
ประเด็นผม ประเด็นคือผมไม่ได้บอกว่าประชาชนไปทำผิดมาตราหกสิบแปดประเด็นของผมคือนายกรัฐมนตรีและครม.เนี่ยเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
ว่ากัน อืม
ทั้งๆที่เขาบอกแล้วว่ามันจะเกิดความวุ่นวายดังต่อไปนี้
อ่า
ที่สองเรื่องเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไป
อ่าซึ่งอาจารย์ผม
แต่รัฐบาลยังเดินหน้าต่อซึ่งถือว่าเป็นการได้มาจะถือว่าเป็นการได้มาซึ่งหน้าทางการปกครองที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
คุณอรรถวิชช์เนี่ยบอกว่าไม่ได้หมายถึงประชาชนหมายถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ผมไม่ได้ว่าประชาชน ผมหมายถึงรัฐบาล ครับ
เดินหน้าเลือกตั้งซึ่งเข้ามาตราหกสิบแปดเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวเองจะมีอำนาจโดยมิได้เป็นไปตามวิถีทางตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับแล้วเลือก ครับ
ก็ถ้าเกิดคุณอรรถวิชช์อยากจะไปฟ้องรัฐบาลก็ไปฟ้องรัฐบาลครับแต่ประชาชนก็เลือกตั้งไปแล้วกกตก็กำลังจัดการเลือกตั้งอยู่ผมก็ฝากคุณอรรถวิชช์บอกนักกฎหมายในพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงคุณสุเทพด้วยนะครับว่าอย่ามาพูดครับว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะอย่ามาพูดให้ประชาชนเขาอึดอัดใจว่าเขาไปลงคะแนนเสียงแล้วจะเอาคะแนนเขาไปทิ้งลงถังขยะถ้า
อ่ะ คุณอรรถวิชช์บอกว่าโมฆะถ้าฟังดูนะฮะ
ครับ
โมฆะ
ครับ
อ้าวสรุปโมฆะ
ยังไงก็โมฆะ
สรุปคะแนนยี่สิบล้านนี่คือจะโยนทิ้งถังขยะใช่ไหม
ครับ
อ่ะคนละประเด็นกันอ่ะคุณอรรถวิชช์เจอนะ
ผมว่าคนละประเด็นนะครับ
อ่า
ผมมองว่ามันโมฆะเพราะมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
อ่า
คราวนี้ประเด็นคือว่าอาจารย์เป็นนักกฎหมายต้องเข้าใจว่าเวลาเขามีเรื่องกันเนี่ยก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวตัดสินใช่ไหมครับก็เป็นการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน
อ่า อ่า อืม
ว่ามันมีข้อปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับทางรัฐธรรมนูญแล้วจะเป็นอย่างไรศาลก็ต้องตัดสินปฏิวัตินะ
อ่า อ่าแปลว่าคุณอรรถวิชช์บอกมันไปแน่ตามมาตราหกสิบแปดศาลรัฐธรรมนูญรับได้เองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเข้ามาตราหกสิบแปด
ถูกต้องครับ
ใครร้องก็ได้ด้วยซ้ำไป
ครับแล้วก็ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา
อ่าอาจารย์วีรพัฒน์เมื่อตอนต้นบอกไม่มีช่องแต่ตรงนี้บอกช่องเบ้อเร่อเลยไปหกสิบแปดเลย
ครับ
คือถ้าคุณอรรถวิชช์อยากจะไปฟ้องรัฐบาลด้วยข้อหาอะไรก็ไปดำเนินการกับรัฐบาลครับแต่โปรดเคารพหัวประชาชนนิดหนึ่งประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำไปทำอะไรร่วมกับรัฐบาลประชาชนเขาใช้สิทธิ์ในการไปเลือกตั้งแต่คุณอรรถวิชช์กำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรผมจะไปฟ้องรัฐบาลแต่พอฟ้องเสร็จแล้วผลที่ตามมาคือการเลือกตั้งเป็นโมฆะเอาแบบนี้เนี่ยรัฐบาลจะทำผิดทำถูกประชาชนต้องมารับผิดแทนหรือผมถามนะครับและและถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยประชาชนเขาก็ออกมาทะเลาะกันสิครับว่าอ๋อนี่คุณจะมองมาปิดถนนไม่พอคุณจะไม่ให้พวกเราไปเลือกตั้งพอไปเลือกแล้วก็ยังจะมีศาลรัฐธรรมนูญมาทำให้การเลือกตั้งล้มหายไปผมถามนะครับว่าปัญหาการเลือกตั้งวันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากรัฐบาลเหมือนที่คุณชูวิทย์อ้างจริงหรือหรือมันเกิดขึ้นจากแกนนำกปปสที่ไปปิดล้อมไม่ให้มีการเอาหีบเลือกตั้งไปไปเลือกตั้งหรือมันเกิดขึ้นจากคนที่เอาโซ่ไปคล้องไม่พี่น้องประชาชนเขาก็ไป
อ่า อ่า อ่า
ปัญหาอยู่ตรงไหนโปรดแก้ที่จุดตรงนั้นครับ
ครับ
อ้าวคุณอรรถวิชช์ฮะ
สั้นๆปัญหาอยู่ที่รัฐบาลเลว
อ่า
คราวนี้มาตรฐานความเลวอาจารย์อยู่ตรงไหนแล้วครับ
อ่ะ
อาจารย์พรบพรบนิรโทษกรรมเป็นสิ่งที่ออกมาผิดไหม
มาตรฐานความ
อ่า
อาจารย์เคยคัดค้านไม่ใช่เหรอครับ
อ่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญสองครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งเป็นการเปลี่ยนอำนาจของประชาชนที่เขาต้องถามเวลารัฐบาลจะทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าต้องไปถามประชาชนก่อนต้องมาเสนอกรอบต่อต่อสภารัฐนิติบัญญัติก่อน
อ่ะ อ่ะ
ไปตัดอำนาจประชาชนทั้งหมด
อ้าวหนึ่งเก้าศูนย์
แล้วผมผมเรียน
รัฐบาลจะดีจะชั่วจะเลวอย่างไรผมไม่เถียงรัฐบาลจะไม่ดีไม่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 ดีอย่างไรผมไม่เถียงแต่อย่าไปลงที่ประชาชนถ้ารัฐบาลไม่ดีไปจัดการรัฐบาลครับแต่อย่ามากดหัวประชาชนคุณอรรถวิชช์ถามผมว่ามาตรฐานความดีความเลวเป็นไงผมตอบสั้นๆเลยครับผมไม่ไปกดหัวคนอื่นผมไม่มาบอกว่าผม มีสิทธิ์ลงคะแนนได้เมื่อผมอยากจะลงคะแนนแต่คุณไม่ไม่ดีพอจะไปลงคะแนนคุณไม่ดีพอคุณไม่ต้องเดินเข้าไปผมเป่านกหวีดไล่คุณไม่ต้องลงคะแนนผมไม่ใช่คนที่มีมาตรฐานจริยธรรมแบบนั้นแน่นอน
อ่าคุณอรรถวิชช์ฮะ
ผมไม่เข้าใจครับเพราะผมก็ยังเคารพสิทธิ์อยู่ผมมาจากการเลือกตั้งสองครั้ง
อ่า
แล้วก็ผมเคารพสิทธิประชาชนทุกครั้ง
อ่า
ผมยังไม่เห็นว่าผมไม่เคารพสิทธิประชาชนตรงไหน
อืม
ก็กฎหมายรัฐธรรมนูญเขามีระบุเอาไว้ว่าเมื่อทำผิดรัฐธรรมนูญการกระทำนั้นมันก็สิ้นสลายหายไปและผมถามอาจารย์ว่า
อ่า
กฎหมายรัฐธรรมนูญศาลเขาตัดสินว่ารัฐบาลนี้สมมติรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง
อ่า
มาถูกต้องชอบธรรมหมดทุกอย่างแล้วศาลรัฐธรรมนูญเขาตัดสินว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยหมดสิทธิ์ทางการเมืองศาลรัฐธรรมนูญเขาผิดเหรอครับ
อืม อ่า กำลังบอกว่าสมมติรัฐบาลชอบทำเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐบาลทำผิดอย่างนี้ต้องพ้นไป
มันมีกฎหมาย
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนที่เลือกมา
ถูกต้องครับ
อ่ะคุณวีรพัฒน์
มัน
ก็ก็ถูกเลยครับ
ใครทำผิดก็ต้องยอมรับตามนั้นสิครับ
ก็ถ้าเกิดรัฐบาลทำผิดอะไรก็ไปจัดการรัฐบาลแต่วันนี้เนี่ยผมกำลังพูดถึงเรื่องประชาชนที่เขาไปออกคะแนนเสียงผมถามคุณง่ายๆอย่างผมคนหนึ่งแหละไปหย่อนบัตรในวันที่สองที่ผ่านมาผมทำผิดตรงไหนการเลือกตั้งนั้นไม่ได้จัดโดยรัฐบาลนะครับจัดโดยกกต
อ้าว อ่า อ่า
และถามว่าถ้าเกิดจะมานั่งฟื้นฝอยหาตะเข็บว่าทำไมการเลือกตั้งถึงมีปัญหาทำไมภาคใต้ถึงเปิดไม่ได้ผมถามว่ารัฐบาลเขาไปปิดล้อมเหรอครับไม่ให้คุณเอาหีบบัตรออกมาคนที่ปิดล้อมคือใครครับถามว่ารัฐบาลเป็นคนไปคล้องโซ่ไม่ให้ประชาชนเข้าไปเลือกตั้งเหรอครับเพราะถ้าคุณอรรถวิชช์อยากจะไปคัดค้านรัฐบาลไปต่อสู้รัฐบาลผมเป็นคนหนึ่งจะไปช่วยคุณอรรถวิชช์ไปต่อสู้รัฐบาลเพราะผมก็ไม่พอใจรัฐบาลเรื่องนี้ตั้งหลายเรื่องแต่อย่ามากดหัวประชาชนแล้วผมไม่ได้พูดถึงคุณอรรถวิชช์นะครับผมกำลังพูดถึงใครใครทั้งหลายที่ไปร่วมกับคุณคุณ
อ่า อ่า อ่า
สุเทพที่จะบอกว่าไม่ต้องมีการเลือกตั้งและถ้ามีไปแล้ววันที่สองจะทำให้เป็นโมฆะคนพวกนี้ผมรับไม่ได้
คุณวีรพัฒน์ถ้าผมสรุปผิดบอกนะครับผมจะได้ถามขอคุณอาจารย์วีรพัฒน์บอกว่าที่มันเกิดปัญหาที่ทำให้การเลือกตั้งวันเดียวกันไม่ได้เนี่ยภาคใต้ก็ลงไม่ได้กรุงเทพมหานครบางส่วนเป็นเพราะม็อบ เพราะฉะนั้นต้นเหตุอยู่ที่ม็อบไม่อย่างนั้นมันก็เลือกตั้งวันเดียวได้
ผมไม่ได้เหมารวมทุกคนที่ไปร่วมขบวนกับคุณสุเทพนะครับผมพูดเฉพาะคนที่ไปปิดกั้นไม่มีการเลือกตั้งประชาชนหลายคนไปเดินคุณสุเทพเป็นคนดีแต่บาง
อ่า อ่า ต้นเหตุไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลรัฐบาลให้มีการเลือกตั้งแต่ที่ไปขวางทำให้ไม่เลือกตั้งนี่แหละที่ทำให้เกิดปัญหาอ่ะคุณอรรถวิทย์
ผมก็ต้องยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจากรัฐบาลเลว
อ้าว
อยู่ดีๆม็อบเขาจะไปปิดหน่วยเลือกตั้งอยู่ดีๆม็อบเขาจะไปจัดให้เกิดความวุ่นวายทำไมเป็นเพราะรัฐบาลเลว
เออ
ประเด็นเรื่องเดียวคือว่าผมไม่เข้าใจลอจิกที่บอกว่าเมื่อรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งทำอะไรถูกต้องทั้งหมด
อ่า
มันไม่ใช่ถูกต้องทั้งหมดเมื่อคุณมาจากสิ่งที่
ไม่เมื่อสักครู่อาจารย์วีรพัฒน์บอกว่าหมายถึงว่าก็ไปขวางไปขวางการเลือกตั้งทำไม
อืม
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาลที่จัดการเขาไม่ได้นะครับแม้คุณยิ่งลักษณ์หรือใครจะมาจากการเลือกตั้งปปชถอดถอนได้ไหมทำได้คุณสมัครมาจากการเลือกตั้งถามว่าศาลรัฐธรรมนูญเอาออกหรือไม่เอาออกได้เพราะฉะนั้นตรรกะง่ายๆที่ผมไม่เข้าใจคุณอรรถวิชช์ก็คือถ้ารัฐบาลเลวไปปิดล้อมรัฐบาลครับไม่ใช่มาปิดล้อมประชาชนไม่ให้เขาไปเลือกตั้งรัฐบาลเลวก็ไปจัดการรัฐบาลแต่อย่ามาปิดหัวปิดตากดหัวกดกดศีรษะของประชาชน
อ้าวคุณอรรถวิชช์
ผมไม่ได้ปิดล้อมการเลือกตั้ง
อ่า
ผมปิดล้อมการเลือกตั้งที่ไหนอะครับ
อืม
คุณสุเทพเมื่อการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาคุณสุเทพก็บอกว่าไม่ได้ปิดล้อมการเลือกตั้งแต่จะไปปิกนิก คือคือคุณสุเทพต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะว่า
อ่า เออ
ผมนี่งงตรรกะของนักวิชาการอย่างอาจารย์มากเลยครับ
อ่า
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลเราไม่ได้กดหัวประชาชนเลยผมมาจากไหนคำนั้นไม่เคยพูด
เราไม่เคยบอกครับว่าคุณอรรถ
คือ
อ่าเดี๋ยวฟังก่อน
วิชช์เป็นคนเป็น
ไม่ไม่
ฟังก่อนอ่ะ
คนกดหัว
ไม่เคยพูดกดหัวผมมาจากการเลือกตั้งสองหนนะครับ
อ่า
ประชาชนนี่คือเสียงสวรรค์สำหรับเป็นเสียงสวรรค์สำหรับนักเลือกตั้ง
อ่า
นะครับ
สำหรับนักการเมือง
แน่นอนครับเพราะฉะนั้นไม่เคยดูถูกประชาชนอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ประเด็นคือว่าเขาไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็มีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินในการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
รัฐบาลนี้เสียอีกกกตเขาทำคำแนะนำแล้วว่าเลือกตั้งไปจะมีปัญหานะแล้วทำไมรัฐบาลไม่ฟังจริงๆรัฐบาลเนี่ยไม่ฟังตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละตอนต้นก็บอกว่าไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
อ่า
ถึงขนาดศาลรัฐธรรมนูญเขาไปวินิจฉัยว่ามีอำนาจนะ ขอให้คุณกับกกตรัฐบาลกกตไปคุยกันรัฐบาลก็ยังยืนยันเหมือนเดิมทั้งที่รู้ว่าผิดกฎหมายอาจารย์ต้องย้อนกลับถามนะครับคนที่รู้ว่าประชาชนไปแล้วมันจะไม่เกิดผลอะไรเลยคือรัฐบาลชุดนี้เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดผลในการที่การเลือกตั้งมันจะไม่มีผลอะไร
อ่ะ
ทำไมเขาตัดสินใจแบบนั้นครับ
นี่ไงกลับมาอีกแล้วครับบอกว่ายี่สิบล้านเสียงไม่มีค่าไม่เกิดผลอะไรเลย
ไม่ได้พูดเลยนะเนี่ย
คือบอกว่ายี่สิบล้านเสียงที่ลงคะแนนไปไม่เกิดผลอะไรเลยผมฟังแล้วเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ไปเป็นหนึ่งในยี่สิบล้านกว่าเสียงผมตกใจนะครับว่าอดีตผู้แทน ของเราท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าไปลงคะแนนเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยผมก็ตอบสั้นๆนะครับว่าถ้าคุณอรรถวิชช์ไม่พอใจรัฐบาลชุดนี้ไปจัดการที่รัฐบาลและผมไม่ได้พูดว่าคุณอรรถวิชช์ไปปิดล้อมไปกดหัวใครเรากำลังพูดถึงต้นเหตุปัญหาคือคุณสุเทพและแกนนำกปสที่ไปปิดล้อมหีบไปคล้องโซ่ไม่เขาเข้าไปถ้าคุณอรรถวิชช์ไม่ได้ไปคล้องโซ่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องร้อนตัวแต่คนที่เขาไปทำนั้นโปรดเลิกกันกระทำได้ไหมสมมติผมตอบโจทย์ง่ายๆเลยคุณอรรถวิชช์ตอบผมแล้วกัน
เออ มันมันเกิดไปแล้วมันเกิดไปแล้ว
สมมติว่าสมมติว่าอีกสองอาทิตย์กกตจัดการเลือกตั้งใหม่ถามว่าคุณอรรถวิชช์สนับสนุนให้แกนนำกปสไปปิดล้อม เขตที่สงขลาไม่ให้เขาเอาหีบออกไหมคุณอรรถวิชช์สนับสนุนเขาหรือไม่ถามผมถามง่ายๆแค่นี้
อืม
ผมผมไม่สนับสนุนการขัดขวางการเลือกตั้งครับ
ไม่สนับสนุนครับการขัดขวางไม่คือมันอย่างนี้
ไม่สนับสนุนการขัดขวางการเลือกตั้ง
ผมคนกลาง
อืม
คุณอรรถวิชช์เนี่ยบอกว่ากกตเตือนแล้วว่าเลือกตั้งไปเกิดปัญหาแน่ไม่ใช่ทางออกนะ
มีปัญหาอืม อืม
เลื่อนไหมแล้วหาทางคุยกันก่อน
ครับ
ถูกไหมรัฐบาลเดินหน้าเลื่อนแปลว่าเดินไปสู่ปัญหานี่คือต้นเหตุ
ครับ
อาจารย์วีรพัฒน์บอกว่าต้นเหตุอยู่ที่รัฐบาลก็เดินรัฐบาลเดินหน้าก็จริงแต่ถ้ามวลชนไม่ไปปิดล้อมไปขวางหีบเลือกตั้งไปคล้องโซ่การเลือกตั้งวันเดียวมันก็เกิดขึ้นได้
ผมได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วครับคุณ
คืออย่างนี้ครับ
คุณอรรถวิชช์บอกว่าไม่สนับ
มันคนละมุม
คุณอรรถวิชช์บอกว่าไม่สนับสนุนการไปปิดล้อมเพราะง่ายง่ายที่สุดครับ
คือ
อ่า
วันนี้คุณอรรถวิชช์กลับไปหาคุณอภิสิทธิ์แล้วบอกพรรคประชาธิปัตย์ช่วยไปบอกมวลชนภาคใต้ที่หลายคนก็เป็นแฟนประชาธิปัตย์บอกว่าอย่าไปปิดล้อมได้ไหมการเลือกตั้งจะได้เดินได้จะไม่ได้ไม่ต้องมาทำให้เกิดปัญหาจะได้ไม่ต้องมานั่งอ้างว่าเป็นโมฆะถ้าการเลือกตั้งมันเดินไปได้มันก็เดินไปได้ของมันส่วนรัฐบาลจะชั่วเลวอย่างไรโปรดไปจัดการที่รัฐบาลอย่ามาลงโทษที่ประชาชนอย่างผมครับ
อ่า
คือคือการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องในตำรา มันออกงั้นไม่ได้หรอกครับ
อ่าการเมืองไม่ใช่เรื่องในตำรา
คือ ไม่ไม่ใช่เรื่องตำราครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเลือกตั้งวันที่สองเนี่ยเป็นชนวนความขัดแย้ง
อ่า อืม ครับ
คุณเลือกคุณยิ่งลักษณ์เลือกที่จะวันที่สองกุมภาได้อย่างไร
อืม
ทั้งที่รู้หนึ่งเป็นการเลือกตั้งที่จะเดินสู่ทางตัน
อืม
รู้หรือว่าการเป็นการเลือกตั้งที่กำลังมีการชุมนุมกันอยู่
อืม
ทำไมไม่เปิดในทางที่จะขยายระยะเวลาในการเลือกตั้งออกไป
อืม
นะครับเพื่อให้ทุกคนพร้อมที่อยากไปลงเลือกตั้ง
อืม
นะครับอย่าอย่าโทษคนนู้นอย่าโทษคนนี้เลยครับการเมืองเป็นเรื่องของปัจเจกชนแต่ละคนมีความเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
ผมเคารพคนจะไปเลือกตั้ง
อืม
ผมเคารพแม้กระทั่งคนจะไปคล้องประตูเลือกตั้ง
อ่า
ผมเคารพแม้กระทั่งคนไม่ไปเลือกตั้ง
อ่า
คือทุกคนเป็นความเห็นที่แตกต่างและมีความหลากหลาย
อ่า
ประเด็นคือว่าเมื่อเรารู้ว่ามันจะเกิดการปะทะกันเพราะความหลากหลายทางพันธุกรรมของคนเนี่ยทำไมถึงเลือกวันที่สองทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญและ
อ่า
คนทั่วไปเขามองว่ามันควรจะเลื่อนแค่นั้นเองคือประเด็นคือว่าเมื่อเราทำตัวเราเองให้ไปสู่เงื่อนไขของความขัดแย้งมันก็เกิดความขัดแย้งนะครับ
รู้อยู่แล้วว่าจะไปปะทะกันอ่ะ
ครับ
คำพูดเมื่อกี้ทำให้ผมงงมากเลยตอนแรกบอกไม่สนับสนุนการไปปิดล้อมแต่เมื่อกี้บอกเคารพคนไปคลองโซ่เหมือนกับผมบอกว่าผมเคารพคนที่อยู่ในบ้านนี้แล้วผมก็เคารพคนที่ไปเผาเผาบ้านเขามันขัดแย้งกันโดยที่จริงมันเป็นไปไม่ได้ครับคุณต้องเลือกจุดยืนของคุณว่าถ้าคุณเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เขาจะไปเลือกตั้งคุณจะบอกว่าผมเคารพคุณนะจะไปเลือกตั้งแล้วผมเคารพคุณนะที่จะไปปิดทางเลือกตั้งมันทำไม่ได้กลับมาตอบคำถามคุณสรยุทธ์ว่า
อ่า อ่า
ถามว่า
ให้เห็นคนทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดได้ยังไงครับ
ไม่ได้บอกต้องเห็นกันผมบอกว่าขอมีจุดยืนให้มันไม่ขัดแย้งกันเองเท่านั้นเอง
ไม่นะครับผมว่าผมว่าความหลากหลายของคนเป็นเรื่องสำคัญอาจารย์
นะครับคราวนี้ คราวนี้คราวนี้ผมผมตอบอย่างนี้นะครับว่าการเลือกตั้งจะต้องเลื่อนออกไปหรือไม่เนี่ยมันมีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับจริงครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องในตำรามันเป็นเรื่องในรัฐธรรมนูญที่คุณอภิสิทธิ์ก็อ้างบ่อยๆครับเขาบอกว่าต้องจัดการเลือกตั้งภายในหกสิบวันหลังจากยุบสภาผมถามว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้ตรรกะแบบคุณอรรถวิชช์หรือตรรกะแบบกกตว่าถ้าบ้านเมืองมีปัญหายังไม่พร้อมเลือกตั้งเลื่อนออกไปก่อนผมถามง่ายๆนะครับสมมติคุณยิ่งลักษณ์อยู่ครบสี่ปีสี่ปีต้องไปแล้วนะครับปรากฏคนเสื้อแดงออกมากดดันคุณยิ่งลักษณ์ห้ามลาออกถ้าลาออกจะไปก่อม็อบคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยใช้ตรรกะเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์หรือใครที่บอกว่าอย่างนั้นดิฉันขออยู่ต่อปีที่ห้าปีที่หกเพราะว่าบ้านเมืองยังไม่พร้อมให้เลือกตั้ง
ต้องยอมรับ
อ่า
ตรรกะแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ
อ่าเอาพูดถึงตรรกะอ่าเชิญนะ
ก็ตรรกะใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับอาจารย์ต้องพูดถูกนะครับ
อ่า
คืออาจารย์ครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านตัดสินแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยสามารถเลื่อนได้
อ่า
อาจารย์กำลังอยู่ในบริบทเก่าและเป็นคำแก้ตัวเดิมๆของท่านนายก
อืม
ว่าเลือกไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญหกสิบวันคือศาลเขาตัดสินแล้วว่าเลื่อนได้แต่นายกและกกตต้องตกลง
อ่า อืม
คืออย่าวนสิครับ
อ่า
คือเขาบอกว่าให้เลื่อนทำไมไม่เลื่อนและวันที่สองมันเป็น คนยังเห็นต่างอีกมากนัก
อ่า
พี่ยุทธเคยเห็นบัตรเลือกตั้งเขียน อะไรเชียร์แมนยูบ้างเชียร์อะไรคือมัน
อ่าเขียนนะเขียนนะอ่าไม่ต้องพูดนะอ่าอ่า
มันมันเปลอะซึ่งผมบอกว่า เอ่อ ยังไงล่ะครับศาลเขาตัดสินแล้วว่าเลื่อนได้อาจารย์จะวกกลับไปพูดเรื่องเดิมเป็นสิ่งที่ศาลตัดสินแล้วทำไม
เพราะฉะนั้นบทสรุปคือคุณอรรถวิชช์บอกโมฆะแน่ไม่ใช่เป็นการจัดเลือกตั้งทั่วไปในวันเดียวกัน
ครับ
และอธิบายรายละเอียดว่าเป็นเพราะเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นเพราะบางเขตยังไม่ลงเลือกตั้งเพราะฉะนั้นรู้ผลแล้ว
รู้ผลแล้ว
นะแต่เมื่อสักครู่อาจารย์วีรพัฒน์บอกยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องครับและต้องเคารพเสียงประชาชนปัญหาอยู่ที่เขตไหนไปแก้ปัญหาที่เขตนั้นคุณไปปิดล้อมหีบเขาคุณก็อย่าไปปิดล้อมปัญหา
พี่ถามจริง
อาจจะเอาเอาเรื่องนี้ก่อนอาเชิญนะคุณอรรถวิทย์
มันอยู่ตรงนั้นครับ
พี่ยุทธความเป็นจริงเนี่ยถึงแม้กกตจะไม่ประกาศเป็นทางการแต่รู้หมดแล้วหน้ากระดานเนี่ยเขารู้กันหมดทุกคนแล้วใครได้เท่าไหร่คุณเฉลิมก็รู้หมดคุณเฉลิมประกาศแล้วคุณเฉลิมไม่ใช่กกตเพราะมันไม่ได้ประกาศทางการอาจารย์บอกแต่ทุกคนรู้มันเป็นสิ่งที่เปิดเผย
อ่าอ่า อ่า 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 ซึ่งมีผลทำให้การลงคะแนนมีปัญหา
มันผิด มันผิดธรรมชาติมนุษย์ก็คือว่าคุณรู้ผลเรียบร้อยแล้วในขณะที่คนส่วนหนึ่งเขายังไม่ได้เลือกตั้งเขาต้องเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสาม
อ่า อ่า
การเลือกตั้งล่วงหน้ากลับกลายเป็นการเลือกตั้งครั้งหลัง
อ่า
แล้วมานั่งรู้ที่ผลมันรู้หมดแล้ว
อ่า
แล้วก็มาเลือกอะไรกันอีกก็มันเลือกก็มันรู้ผลหมดแล้ว
อ่าสุดท้ายอาจารย์นะ
พี่น้องประชาชนในภาคใต้หลายคนยังไม่ได้เลือกตั้งคุณกำลังจะไปตัดสินว่าเขารู้หมดแล้วว่าเขาจะเลือกใครได้นี่คือการดูถูกประชาชนคุณบอกว่าคนลงคะแนนเสียงไปแล้วยี่สิบกว่าล้านเสียงคุณบอกไม่เป็นไรทำเป็นโมฆะนี่คือการดูถูกประชาชนเขาบอกว่าการเลือกตั้งไม่ชอบเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญถ้าการเลือกตั้งคือการล้มล้างประชาธิปไตยนั่นคือการดูถูกประชาชนครับ
อ่าดูถูกประชาชนอ่ะทางนี้เขาว่า
ไม่ใช่ดูถูกผมว่าอาจารย์เรียงตรรกะผิด
อ่า
คือคือเขาคนใต้เนี่ยที่เขายังไม่ได้เลือกตั้ง
อ่า
เขาต้องไปเลือกถูกไหมครับปรากฏว่ากกตเนี่ยเปิดเผยหมดแล้วว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่
อ่า อืม
ซึ่งที่พูดเนี่ยมันไม่ได้สสเขตอย่างเดียวมันรวมถึงสบัญชีรายชื่อด้วย
อ่าซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการดูถูกประชาชน
ไม่ไม่ใช่ดูถูกคำนั้นอาจารย์ก็คิดมาจากบ้านไม่ใช่ผม
อ่ะผมไม่มีเวลามากกว่านี้แต่ก็คนละมุมมองนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับและนี่คือ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณ
สวัสดีครับ
เจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
ชีวิตครับ
สวัสดีครับ